สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยหรือว่าต่างประเทศสาวนวลขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาผมว่าพอสาวนวลมานี่ก็อยู่ที่อ่าแถวสวรรณเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ก็มาเห็นอีกครอบครัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องก็มีทาง อ่าผู้ใหญ่หรือว่ามีคนแนะนำเข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็ให้ทางสาวนวลนี่ไปเบิ่งครอบครัวเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นอยู่เป็นจังได อ่าความเป็นมาของเพิ่นนั่นแหละเนาะโดยภายในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องโดย อาจะเท่าที่สาวนวลน่ะ เพิ่นแนะนำเข้ามาเนาะก็ทางครอบครัวเพิ่นก็ทุกข์ยากขาดเคินพ่อแม่พี่น้องก็ดินร้อนตอนหยะก็บ่มีอยู่มีอ่ามีอยู่หั้นแหละเนาะ ก็บ่มีอยู่มีกินข้าวน้ำซ้ำปลาก็ขาดเคินพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยอ่ะจังใดจังใดก็ไปไถ่ถามหรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าเป็นจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยพ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็มาฮอดบริเวณที่เป้าหมายที่ มีผู้แนะนำเข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวนวลก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เฮือนสองสามหลังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจะได้จะได้ก็ไปไทยไปถามเรื่องราวของเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางเฮาก็บ่ฮู้อีหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ยับไปไกลๆเด้ นั่งอยู่เด้
อืม สบายดีสบายดีล่ะ
เออสบายดีลูกสบายดี
นบมือสองเบื้องลูก
สบายดีลูกล่ะ
นบมือ
ไว้ไว้ไว้สบายดีโอ้
ทูจ้า โดยจากความเทนอนี่เนาะ
ย จะความ
โดยโดยอ๋อนี่ก็เฮือนชานลานแป้งของ
อยากเรียนก่อนมันจะแก่ไม่สบายดีแม่ก่อนไว้
แม่เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ จังใดจังใดก็ไปคุยไปถามเรื่องราวเกี่ยวกับ
ถ้าดอน
ภายในครอบครัวเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีไหมตู้
เออสบายดีลูก
โดยโดยนี่เฮือนชานลานแป้งของมีตู้บ่นี่
โดย
อืมโดย
ของไม่จุเลยฮุบมาจะพูดเลย
โอ้โดยโดย
แม่ตัวเองหันตะบิดหันก็อยู่ผู้เดียวพอหันนี้จาก
อืม
นั่นได้สิบหกปีแล้วเพิ่นไปนะ
โอ้เพิ่นเสียชีวิตบ่
พอนะ เออเออ
โอ
และบ้านนี่เราอยู่กับลูกแล้วก็บ่ได้กลับบ้านกลับช่องก็บ่ได้กลับเลยอยู่ไปน้ำบ้านน้ำเมืองนี่แหละลูกเอ้ย
้ โดยโดยอ่ะขออนุญาตเด้อแม่เฒ่าชื่อจังไดน้อ
เออ เออ ไม่เท่าเลยนะไม่เท่ากำ
แม่เฒ่ากำอายุจักปีได้แม่ตู้จื้อได้บ่
เออ ได้อยู่
ประมาณจัก
อายุหันแปดสิบหก
โอ
ลูกเอ้ย้
โดยโดยโดย
อืม
มีลูกมีเต้าจักคนแม่ตู้
มีลูกแม่จุเนี่ยมีลูกนะนะสิบสอง
ป้าโต
ยังเม็ดเดียวนี่
โดยโดยอันนี้คือเพื่อนลูกสาวบ่
อันนี้หันเออเฮือนลูกแม่นี่เลยฮะผู้นี้หันบ่แม่นนั่นผู้กกผู้เข้าดอก
โอ้ โดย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 
ผู้ก้างผู้ขอนก็ว่าแม่นอันนี้หันแม่อันนี้หัน
โดยโดย
เออ
แม่ตู้มาอยู่นี่เฮิงเติบได้บ่
บ่ได้ หาก็ได้ประมาณเดือนปลายเดือนครึ่งนี่แหละ
โอ้โยกง่ายมาแต่ไสก็
ไอ้ ยกย้ายมาแต่ไผ่ล้อม
ไผดอม โอ
เออบ้านไผ่ล้อม้ ตะกี้หันเนาะผัวเชียแหละกะ ในระหว่างห้าปีป้ายเลยเลยฮุบครัวลงไปอยู่หัน
อืม
อยู่ไผล้อมหันไผก็ว่าเอ้ยจะบาปจะเว้ยได้หาคบหากินปลูกหันปลูกนี่ว่าเพิ่นเว้านะบ้านเมืองนะเว้าให้ฟังนะ
โดยโดย โดยโดยโดย โดยโดย
เลยเว้ากันกับลูกว่าเป็นอะไรลูกกูลงไปอยู่บนได้ปลูกได้พังเลยลูกบ่ได้กินว่าแม่นี่
โอ้โดย
ลูกก็ว่าเออไปก็ไปเลยแม่เอ้ยว่า
หาดินร้อนตอนหญ้าอยู่พุ่นนี่ยังยังอยู่บ่หรือว่าใดๆ
อ่า บ่ บ่มีดินได้ลูกเอ้ยแม่บ่ได้มีดิน
บ่มีดินอีก อ้าว
แม่ ลงมาแต่บ้านเด้อแม่สิเว้าตัวจริงให้ฟังนี่
โดยโดย
หกเข้ามันก็ว่าแม่น
โดย
แม่หันลงมาแต่บ้านนั่นแหละผู้เอาแม่นี่ ลงมาอยู่สวรรค์นี่ฮะ
โดย
เพิ่นเลยเป็นอ้าว
โอ้เป็นอาวของแม่ตู้
เอออ้าวเลยบ้านนี่เลยแม่เพิ่นหันเลยเป็นน้องพ่อขะน้อย
โอ้โดย
เลยเอาลูกเอาหลานลงมาอยู่หัวอยู่ชวนปากลำไยใหญ่เด้
โอ
กระโตอัน
้
ห้องเรือลักสิบเอ็ดนะดิ
โดยโดยโดย
เลยบ้านนี่ละเพิ่นละว่าว่าอยู่นี่เลยลูกหลานเอ้ยกูก็ อยากชงอยากยิงชูกับกูบ่ให้ชูเมื่อเป็นอะไรกะค่ะว่ากูลบหายใจจากชูก็ให้ชูอยู่ไปน้ำบ้านน้ำเมืองนี่แหละเพิ่นเว้านะ
อืมโดย
เลยกาขน้อยกา โอ้ยเว้ากันเลยกับผัวผัวหันยังอยู่
โดย
แล้วเว้ากันให้เจได้ได้เลย อัน เพิ่นจะบ่ให้มืออะบัดนี้ เอาบ่ได้มือก็อยู่ไปเลยเฮ้ยว่ะ
โดย
ผัวน่ะว่า อืม บาทนี่ก็เนาะเพิ่นก็ป่วยบาทนี่ป่วยเมียเพิ่นเอาไปป่วยอยู่ อันอุบล
เอาเมียให้เมียกกเพิ่นบ่
บ่และอันเมียอันผู้อันหัวหน้าอัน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 ผู้ข้านี่นั่นว่าซั่นจ้า
โอ้ โดยโดยอาวอาวจะเว้าอะเนาะโดย
เอออันว่าอ้าวน่ะเพิ่นเลยโชว์หักบ่แห้งเพิ่นน่ะ
อาวโดย โดยโดยโดย
บาทนี่ก็มา บาทนี่มาถือผัวเจ้าของบาทนี้นัก
อืม
แล้วบาทนี่ผัวเจ้าของนี่ กูสิเฮ็ดนี่ได้บาทนี่ผัวกูกูมานักหนาแต่แท้
ฟ้าฮ้อนเลยเนาะในตู้เนาะ
แม่น
เออ
ฮ้อนอ้าว
เออเลยบาทนี่แล้วก็
กลัวแดดส่องเด้
เพิ่นละว่าว่า
แม่ตู้นอนอยู่ในนี่เลยบ่นี่น่ะ
เออโดย ขึ้นบ่ได้อันนี้
ได้ ขึ้นเทิงบ่ได้บ่
ป้าบ่เห็นหุงยันโต
โดยโดย
อืม
บัดเฮาลงถ่ายลงเทิกนะ
โดยโดย
แล้วไผจะอยู่เทิงบ่มีไผอยู่บ่
สิมีไผนอนบ่มีไผนอนเลยลูกหล่ะ
น้ำในไผพื้นใส่ใช้สามตู้
ฮะ
นอนเลยพี่น้อง
นี่แหละกินน้ำลูกคนนี้แหละ
โดยโดยดินดอนตอนหญ้าน่ะบ่แม่นดินเจ้าเนาะนี่เนาะ
อืม บ่
อาศัยเขาอยู่บ่
เออใช้อยู่หักเพิ่นก็สิให้ย้ายเรือนสิบสอง
โอ้ เพิ่นให้ย้ายเดือนสิบสอง
อืม
สิไปอยู่ไสบัดนี้น่ะ
ผู้เจ้าเพิ่นบ่ฮู้เลย
โอ
บ่จักเลยแม่ก็
้ ไปนำลูกเด้อเนาะแม่
อืม
เออไปน้ำลูกนี่แหละลูกพาไป
ตู้เนาะ ทั้งลูกนี่เด้จ้ะ
ทั้งลูกทั้งหลานแล้วจะเขาจะพาไปแหละ
อืมทั้งลูกนี่เนาะ นี่ลูกสาว
แม่ตู้
สบายดีทั้งเอื้อยเด้อเอื้อยเด้อ
แม่ตู้ชื่อหยังเกาะ
ไม่จุกรรม
แม่ตู้กำ
โดย
โดยอายุจักปีกับแม่ตู้
อายุแปดสิบหก
สบายดีเด้อเอื้อย โดยโดยถามนี่จังน้อยเอ่ย
อยู่ผู้เดียวบ่อยู่กับไผ
อยู่ผู้เดียวอยู่เพื่อนนี่แหละ
โดย
อยู่เพื่อนนี่อยู่ผู้เดียวเนาะ
เออ
อืม
พ่อเพิ่นเสียแล้ว
ทางเอื้อยนี่เอาแม่มาอยู่นำบ่
โดย
โอ้โดยโดยอันนี้คือบ่อนอยู่อาศัยของเจ้าเนาะ
โดย
เออ
แล้วก็
อยู่เฮิงเติบเด้อบ่เอื้อย
ว้าวแล้วก็
อยู่หลายปีแล้วเจ็ดแปดปีแล้ว
อันนี้เด้
แล้ว
อยู่กับผัวบ่
โดย
ปัจจุบันนี้เด้ซะ
ว่ามัน
ปัจจุบันนี่บ่อยู่กับแม่เลิกกันกับผัวแล้ว
เลิกจักปีแล้วเอื้อย
ได้
ล้าน
สองปีแล้ว
โอ
เดือนหก้
โดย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 ที่อยู่กับนำกันสองคนกับผัวเนาะ
โดยแม่
โดยอันนี้คือลูกชายบ่
น้อง
น้อง
โดย
โอ้แม่เพิ่นไปไสซะ
แม่เพิ่นไปตลาด
พากันไปชวนกันไปตัก
เอ อโดยโดย
โดย
พูด
ชื่อเอื้อยหยังน้อชื่อเจ้าน่ะ
ชื่อ ชื่อนาง
โดยอายุจักปีแล้วเอื้อย
ยี่สิบห้า
เจ้าหั่นใด
โดย
โอ้สิไปเป็นน้องข้อยซะเนาะสองสามปีโดยข้อยจะจะแปดสิบเก้าแล้ว
โดย
โอ้ทำมาหากินหยังซะเอื้อยแต่ละมื้อ
เฮ็ดเวียกอยู่บริษัทรุ่งเรือง
เออโดยโดย นี่ก็คือทางแม่ตู้นี่เป็นแม่ของเจ้าเนาะ
โดย
แต่ว่าดินดอนตอนหญ้านี่ยังบ่มีอยู่กันบ่เอื้อย
โดย
โอ
ยังบ่มี
้ พากันโยกย้ายไปจั่งซี้บ่
โดย
เออ
ทำบุฟเฟ่
เวลาเพิ่นให้โยกย้ายก็ไปย้ายไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
โอ้โดยโดย อืมเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่ล่ะเอื้อย
บ่
ได้
บ่ได้เฮ็ด ซื้อข้าวกินหั้นแหละ
เดี๋ยวนี้ได
โดย
อืม หาซื้อข้าวกินกุ้มอยู่บ่
ก็บ่ค่อยกุ้มปานใด
บ่ โอ้แม่ก็มาอยู่นำเนาะ
โดย
ต้องได้เป็นภาระเลี้ยงแม่อีก
แม่น
อืมมื้อนี้คือว่าหยุดงานบ่หรือว่าแนวใด
มื้อนี้พักวันอาทิตย์บ่ได้ไป
โอ้เงินเดือนเท่าใดเอ่ยเฮ็ดน่ะ
เดือนหนึ่งล้านห้า
อื
อันนี้
ม
น้อยๆนะน้อยๆนะนะ
ก็กุ้มใช้กุ้มจ่ายอยู่บ่
แต่ก็บ่กุ้มปานใด
พอมันเสียหันเจ็ดเดือน
โอ้
ก็พอได้แก้ไขหั้นแหละ
เลย
โดยโดย
เออเออน้อยๆนะ
ก็ใครกว่าเราบ่ไปเฮ็ดไปหยังเนาะ
แม่น
ก็
และบ้านนี้เลยอันพอมันเสียได้เจ็ดเดือน
ขาดเคินที่สุดก็คือข้าวเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
อืมก็ที่อยู่อาศัย
และบ้านนี้เลยลูก
โดย
อืม แต่ดินร้อนนั่นแต่พ่อแต่แม่ก็บ่มีบ่
มีก็อยู่บ้าน
โอ
อยู่บ้านพันบ้กพู้นแหละ
โดย
โดย
ก็มีอยู่บ่
มีอยู่
แต่จั่งใดคือบ่พากันอยู่อยู่บ่อนดินดอนตัวเอง
อะ ดินดอนตัวเองก็แบบให้พี่น้องเฮ็ดหั้นนะ เราลงมาอยู่มันหลายผ่านหลายปีหั้นนะ
อืมแปลว่าเพิ่นกำมาเบิดเว้าได้ก็
โดยแม่น
อืมแปลว่าเจ้าบ่ได้ไล่นำเพิ่นเนาะ
โดย
อืมโดยโดย
พวกลูกนี่แหละ
เราก็ถือว่าบ่มีสิทธิ์
มัน
ได้ดินได้ดอนมูลมังนำเพิ่นเนาะ
โดย
เขา
ถือว่าเราก็ไปแบบ โยกย้ายไปเรื่อยๆ
ไปก็เพิ่นว่าเพิ่นให้ว่าเพิ่นไล่หนีก็ไปอยู่อื่นอีกหั้น
คนเขามาแหละ พาย
อื
นะ
มขออยู่นำเอื้อยนำน้องก็บ่ได้บ่เอื้อย
ก็ได้อยู่ค่ะ เราบ่อยากเมือหั้นนะบ่อยากลูกหลานเต้าเมือหั้นนะ
อื ม ก็มันก็บ่เป็นส่วนของเราคือเก่าเนาะ
โดย
อืมโดยโดย
พอดีได้เจ็ดมื้อแล้วก็ตั้งมุนแจกบาท
อันนี้ก็คือเฮือนน้องสาวบ่ตัวนี้ก็
โดยแม่น
คืออยู่กันคนละหม้องละบ่อนเอ้ย
บ่อยู่นี่ก็อยู่นอนนำกันสี่คนก็เต็มแล้ว
อื ม
แล้วน้องก็ไปนอนอยู่หั้น
เฮ็ดแคมป์ให้ต่างหากอีก
โดยเพิ่นนอนผู้เดียวเพิ่น
โดย โอ้
เด็กก็นอน
โดยโดยโดย
เหยียบเพิ่นได้ลูก
เฮ้
อือ
ยขี้เลาะบ่
มานั่งลงอือ
อู้ความดื้อเนาะ
ดื้อ <laughs>
<laughs> โอ้บ่นั่นก็ได้
ไม่ ไม่รู้
อืมลูกเพิ่นทั้งสองคนได้นี่เนาะ
โดย
โอ้มีไปตลาดขี่รถไปบ่
เพิ่นย่างไป
อ่าย่างไป
โดย
นึกว่ามีรถจักรรถถีบไป
บ่มี
เฮ็ดได้ก็มา
บ่มีเนาะ
โดย
เออโดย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 
มาแล้วก็มาคุ
ทางนี้ก็นอนสี่คน
โดย
ทางแม่ตู้แล้วก็นอนผู้เดียวบ่
โดย
อืมเฮ็ดเรือนให้ต่างหากเนาะเข้มต่างหาก
โดย
อืม
เอออยู่ตารางเขาก็มาเห็นห้องให้นอน
บางทีก็ขาดเคินอยู่บ่เรื่องข้าวเรื่องน้ำแบบกะทันหันบ่มีอยู่มีกินเคยเป็นอยู่บ่เอ่ย
โดยเคยเป็นอยู่
อืมได้เฮ็ดจั่งใด
ขาดเคินมีอยู่
ขอกินบ่หรือว่าแนวใด
ก็แบบบ่ เราบ่ทันก็เราก็ไปติดหนี้เอาก่อนหั้นนะ เราได้เงินแล้วเราก็ไปแทนเพิ่นแบบนี้
ที่นี่นำร้านบ่ร้านค้าเพิ่นบ่
โดย
โอ้โดยโดย
เอามาใส่
เอาขออนุญาตเอื้อยเอาหน้ากากออกได้บ่
เอา
พอได้เพิ่นเบิ่งหน้าเบิ่งตาเนาะรู้จักคุ้นเคยอายบ่เอื้อย
ก็อาย
อุ้ยบ่อายก็ได้บ่แม่นแนวอายดอกในนี้นะไผมันก็เกิดขึ้นเบิดผู้คนเอื้อยเอ้ย
โดย
อืมของมันธรรมชาติเนาะถ้าว่ามันคือกันเบิดมันก็โอ้ยอิหยังมันก็สมบูรณ์แบบคือกันเบิดหั้นแหละ
โดย
มันก็ต้องมีอ่าผู้ขาดผู้เขินเนาะ
โดย
ซอกมาหาบ่ได้บ่ติเรื่องนี้ไผก็บ่อยากเป็นเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
โดยมันก็เกิดกับชีวิตเราแล้วก็ต้องรับมันได้หั้นแหละทางนั้นเพิ่นไปซะแหละเพิ่นถือผ้าบ่น่ะ
โดย
จักเรือนแล้วน่ะ
ห้าเดือน ห้าเดือนนี้ล่ะ
โอ้โดยโดยเพิ่นบ่มีผัวบ่เอ่ยนี่ก็
เพิ่นเลิกกันกับผัวได้ประมาณสองเดือนสามเดือนแล้ว
อืม
บ้านนี้
ถือผ้าท้องแก่แล้วเนาะสี่ห้าเดือนได้ยังอีกสี่เดือนก็คลอดได้นี่อืมเพิ่นย่างก็คล้ายหนักท้องแฮงเนาะ
โดย เพิ่นเจ็บท้องเพิ่นว่าท้องเพิ่นปั้นเพิ่นว่า
โอ้อันตรายเด้นี่เนาะ
โดย
เพิ่นก็ประมาณให้ถามแหน่จักหน่อยเพิ่นย่างไปไสแหละน่ะ
เพิ่นหยังไปถ่ายเบ้าบ่จ๊ะ
อืมไปไกลอะดีเนาะห้องน้ำห้องในก็บ่มีเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
น้ำในไผพื้นนี่ก็บ่มีแม่นบ่
ใช้น้ำนอง
อืม
ไปหาบเอา
เวลากินเด้กินซื้อตุกเอาบ่
ซื้อน้ำตุกเอา
อืมโดยโดยพื้นไผก็บ่มีอยู่กันแบบอุ้ย
ใช้แสงโซลาร์เซลล์
พัดลมเด้ซะใช้ได้บ่
บ่มี
โดยโอ้ยเพิ่งจะรู้ได้เนาะบ่เคยเข้ามาจักเทื่อได้บริเวณนี้เลย
โดย โดย
อืม พากันอยู่แบบนี้ อยู่ดงอยู่ป่านี่เนาะท้ายอ่าอิหยังก็โรงงานหยังก็จะเว้านี่
ท้ายโรงงานรุ่งเรือง
หุงเฮืองเนาะโดย
อันนี้เอาศาสตร์มาให้เลย
อืมโดยโดย
เออเพิ่นนั่ง
อืมทำไม่ตู้กันเนาะ
นอน ไม่ใช่ศาสตร์เออนี่ เข้าก็บ่บอก
<laughs>
ออกเลยค่ะ เออเออเออได้ได้
บ่มีหยังเนาะทางมีตู้กันเนาะ
โอ้
เบิ่งสิขึ้นไปเบิ่งบริเวณเฮือนชานของมีตู้เนาะของใส่ของซอยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตู้ใส่ไฟโคมเอาเนาะนี่เนาะ
ย นี่ โอ้ ยโคมก็เฮ็ดอะไรเลยโคมน้อย
โอ้ย ไม่แป้นกับปูบ่สุดซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออฮอดนะ นั่งเลย
ทางมีตู้เพิ่นนอนอยู่นี่เนาะมุ้งม่านก็บ่มีบ่แม่ตู้นี่
บ่
โอ้มุ้งม่านก็บ่มีเพิ่นว่า
เออพระองค์ก็มีชนะจะนอนมอนมูนัวก็จิ้งยาก
โอ้ทางเทิงบ่ได้นอนพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ ยเรื่องคนเฒ่าเนาะไว้รู้ไม่เรื่องที่เหตุ
โดย
ที่เหตุนั่นแหละจ้ะ
โดย
ผู้ขานี่ค่ะเตี้ยงอะไรเลย
อืม
ด่านน้อยเนาะ
เออหลานน้อง
เด็กน้อยสองคน
สองคนผู้น่ะผู้อ้าย
หน้าตาคล้ายๆกัน
ผู้นี้น่ะน้อง
โดย
อ้ายกับน้อง
แม่น
ผู้น่ะห้าปีพอเลย
คือกันเนาะหน้าตาเนาะ
อัน
แม่น
ผู้นี้บัดใหญ่
ผู้ ผู้ใหญ่นี่หันห้าปีพอนี่ป้า
อืม
ก็ได้หกปีเลยเด้
โดย
อืมผู้นี้หันเจ็ดเดือน
อาบน้ำกันอยู่บ่ล่ะอาบน้ำกันอยู่บ่
อาบ
ฮะเอาเป็นอยู่บ่นี่ชื่อหยังก็
บอกเพิ่นได้ไหมลูกล่ะ
ชื่อหยังล่ะ
ซึ่งโดด
ดอนน้องดอนผู้นั้นเด้ซะ
โดยน้องดอน
ผู้นั้นเด้
น้องชัยค่ะ
ชื่อหยัง
บ่ได้ล่ะบ่
น้องชัยบอกเพิ่นได้ไหมลูกล่ะ
หน้าตาคือกันเนาะพ่อพี่เนาะคล้ายๆคล้ายๆลูกพลังซ้ำเนี่ย
เออ
โอ้ดีนี่นี่คล้ายลูกพลังได้เจ้านี่เด้อเอ้าคืนเนี่ยไปแล้วบัดนี้
น้องชัย อ่านั่งลงจะแล่ในสันคลำอย่าไปใกล้ๆผู้แก่ว่าผม
พอลูกพลังไปแล้วบัดนี้ เลย ว้าเนาะ
อืม
เอาก็มาแบบกระทันหันได้เนาะสาว
แม่น
อืม
รัดเนาะไปซื้อขนมมาต้มมาผักน้องละซ้ำบัดนี้
โดย
มีผู้แนะนำเข้ามาไม่ตู้ไอ้ทางเฮาก็มาแบบกระทันหันหั้นนะ
อืม เออ
แม่น
กายว่าเขาก็บ่ทันได้ยังเลยเนาะ
โดยโดยบริษัทเตรียมเอาไว้รอบหน้าพอแล้วเนาะ
ก็แม่นหั่นเลย ว่ารอบหน้ารอบมือไป
แม่น
โดย
พุ่นเลยลูกเอ้ย
โดย เอาไว้รอบหน้ารอบเฮือ
โดยโดย
เออ
พอได้
จั่งสิได้มา
มื้อเช้า
มาต้อน
เยี่ยมยาม
นี่กะ
มาผาก
ใหม่
เด้อน้องละเนาะ
พวกอันผู้ชายหั่นเด้
โอ
โด้ย
ย
ผู้ชายอันสี่สามคน
ข้าวน้ำซ้ำปลาหมูมีกินพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็หาแบบ
หมู่สามคนนี่แหละเขาเจ้าเข้ามาก็บ่ทันได้ยังเลยแม่ย่าเอ้ยเขาว่า
โดย
บ่ได้ก็บ่ได้เลยจะลิ้นลูกจะลิ้น
อืม โดยโดย
เอาไปดีกว่าเอาไป
ภาษาเล็กน้อยเนาะมันก็ดื้อไว้นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หานมาถือป้าหันถือแม่หันไว้ไว้
<laughs> เจ้าล่ะดึงยังน่ะดึง
ผู้ดึงล้อนั่นแหละเอาไปไก้ลๆผัวไปป้าอยู่หัวกระได
โอ ไปไปดึงไปล่ะไป
ไปไปเด็กคนมาอีกเลย
<laughs> เออเนาะ
เล่นเนาะ
เออ
มักเล่นพี่น้องเอ้ย
เลย
เออเพิ่นก็ยังบ่ถูก
อ่าเป็นหวัด
เออวัดอ่านั่งลงอ่าหาผ้าอ้อมมาเช็ดให้ได้เรื่อยนะ
เป็นหวัดซ้ำ เอาเงินไปซื้อขนมเด้อล่ะเด้อมีของฝากของโต๊ะเนาะอ่า
อืม
ไปซื้อซะเลยไปซื้อทั้งไรเลย ซื้อตลาด โอ้ยเนาะ
โอ้ยยับมาพี่ลูกหลา
อี
นี่นั่งก็ได้
เนาะ
โดย
หาผ้าอ้อมมาเช็ดให้น้องได้
อืม โดยโดย
เป็นหวัดเนาะ
ไปเช็ดก่อนไปลูกเช็ดข้างจะนี่มันดำไว้อันนี้เอื้อยเช็ดไหนไว้ไว้
เงินซื้อขนมให้น้องก่อนเนาะ
นั่งลงนั่งลงนั่งอ่อน
ก็บ่ได้ซื้อสั่งมาต้อนมาฝากพ่อพี่น้องเอ้ยก็เหลือเงินนิดๆหน่อยๆเนาะสาวนวลก็
เออแล้วชนะชนะ เออ
พอได้ให้น้องซื้อขนมข้าวต้ม
เออ
อ่ะถูจ้าล่ะถูจ้าก่อนถูถูก่อนถู
ทุทุทุย่าทุย่านั่งลง
ให้ถู <laughs> ยังบ่ฮู้อ่ะถูลูก
นั่ง
โดยโอ้ยส่งกับมานุ่งนี่
เออนั่งลงอ่ะทุย่า
โดยถูให้ไผเนาะเอาแบ่งกันเด้อล่ะเด้อ เออโอ้ยนี่รู้จักอยู่โอ้ย
เออโอ้ย
เนาะ
ดีใจพี่พี่น้องเอ้ย
เออแบ่งให้น้องเด้
ก็ เหลือเงินนิดๆหน่อยๆเนาะ
เออ พอ
โดย โอ้ยเนาะ
ดีใจแล้วเนาะ ไปซื้อขนมเด้อน้องหลาเด้อ
ดีใจ ซื้อขนมเด้อ
เออ
โดยอะจังใดจังใดก็ทางเฮาก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อแม่ตู้เด้
โดย
เอ
อ
แม่น
ไปบัดหน้าบัดในถ้ามีผู้ใหญ่
ออยู่ดีไม่แห้งประกอบชุม
ช่วยเหลือเข้ามาก็สิได้มาหาคือเก่าเนาะ
ประกอบประเกืออยู่ดอกชุ่มเย็นลูกเอ้ยให้
โดย
โดย
เจ้า ไปขึ้นนี่แหละให้ร่ำให้รวย
โดยสาธุสการตัว
ไม่เท่าให้พ่อให้ให้อยู่ดีไม่แห้งอ่ะจ้าถูกไม่
ส
ส
เท่าก็
า
าธุคุณ
มีความว่า
ตู้เอ้ยโดย
โดย
เออ
ก็มีโอกาสก็สิได้เข้ามาหาอีกเด้อล่ะเด้อ
มื้อหน้าจังมาอีกเฮ็ดได้มากก็บ่พ่อเพิ่นคือสิแหละ
โดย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 บ่เป็นหยังตู้เลย
เพิ่นเพิ่นไปตลาดเออ
ไว้บัดหน้าบัดในเนาะ
เออมื้อหน้ามื้อไหนพุ่นแหละ
บ่ได้ถามเพิ่นตอบปะโดย
หักบ่ดีๆไปใช่แล้วแม่นี่แหละพ่อแต่แม่นี่แม่
โดยกลับก่อนเด้อพ่อเด้อ
ไป รับเสือเขาป่าเขาดง
โดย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 
ว่า
ก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวเพิ่นเนาะทางเพิ่นนี่ก็ ดินรอนตอนหญ้าปัจจุบันตั้งแต่อยู่กับลูกกับผัวทางแม่ตู้ก็บ่มีอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็เลยจำเป็นโยกย้ายมาอยู่กับลูกสาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ลูกสาวเพิ่นก็หากินไปวันๆเนาะบางทีก็บ่กุ้มกินเพิ่นว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบางทีก็อดๆอยากๆก็เรื่องข้าวเรื่องน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็ทางเพิ่นก็บ่มีดินมีรอนเป็นของตัวเองเนาะถ้าว่าให้ทางดินร้อนตอนหญ้าเพิ่นเจ้าของดินนี่ให้โยกย้ายก็สิได้โยกย้ายไปอีกพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เบิ่งแล้วก็น่าสงสารสภาพอ่าเฮือนซานของเพิ่นก็อยู่ส่ำนั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ขาดเขินแฮงอีหลีเนาะสงสัยว่าสาวนวลก็ถามเรื่องราวเกี่ยวกับเพิ่นมาต่อๆสาวนวลจึงได้มาสัมภาษณ์เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็เฮือนซานลานแป้งก็คืออ่าสาวนวลถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ทางเพิ่นก็อยู่ดินดอนตอนหญ้าของเพิ่นเนาะสิเฮ็ดใหญ่เฮ็ดโตก็บ่ได้เพิ่นพี่น้องนอกจากซื้อดินซื้อดอนเป็นของตัวเองจังสร้างสาได้เนาะสมมุติว่ามีเงินมีคำพ่อแม่พี่น้องก็ทางเพิ่นก็บ่มีเนาะ ก็อยู่ไปจังซั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าถ้าท่านผู้ใดเนาะอยากช่วยอยากสู้อ่าครอบครัวทางแม่เฒ่าเข้ามาเนาะก็ติดต่อพัวพันสาวนวลได้เนาะพี่น้องเนาะสาวนวลยินดีเป็นสะพานบุญให้ทุกๆท่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้เข้ามาช่วยชูเพิ่น ไล่อยู่เสมอเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็ติดต่อทาง ไอ ดี ของสาวนวลเลยพ่อแม่พี่น้องหรือจะเป็นเพจเป็นไลน์เนาะก็หน้าคลิปของสาวนวลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยสำหรับคลิปนี้เนาะสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อนพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมอ่าติดตามได้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์เนาะเพื่อให้มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือทางครอบครัวเมเฒ่าเข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี